เสนอข่าวโดยสำนักข่าว TheSaMET!NEWS
หลังจากตั้งเป้าสร้างแลนด์มาร์คเทคโนโลยีใหม่ๆ มาหลายต่อหลายครั้ง ล่าสุดสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผุดโปรเจกต์สถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแห่งใหม่ ในชื่อว่า AgriHub โดยที่ตั้งของศูนย์แห่งนี้อยู่ใกล้ๆกับนครดูไบ สร้างขึ้นด้วยเป้าหมายพัฒนาพื้นที่ทุรกันดารกลางทะเลทรายให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ พร้อมกับเสริมสิ่งอำนวยความสะดวกทุกรูปแบบเข้าด้วยกัน โครงการนี้ถูกพัฒนาโดย URB บริษัทสถาปนิกในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ผลักดันโครงการใหญ่ในดูไบมาหลายต่อหลายครั้ง โดยครั้งนี้ใช้โครงสร้างสถาปัตยกรรมโลหะทรงเลขาคณิต ที่ถูกออกแบบให้เข้ากับธรรมชาติโดยรอบ อีกทั้งยังตั้งเป้าให้พื้นที่แห่งนี้ช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจสีเขียว ที่มุ่งเน้นการเพาะปลูกแบบคาร์บอนต่ำ ช่วยส่งเสริมความยั่งยืนของชุมชนท้องถิ่น โดยเคลมว่าจะช่วยยกระดับชีวิตของเกษตรกร และยกระดับด้านสิ่งแวดล้อม รวมถึงส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นไปพร้อมกัน ภายในศูนย์ยังมีหน่วยงานต่างๆ เช่นสถาบันเทคโนโลยีการเกษตร ที่ทำหน้าที่วิจัยและค้นคว้านวัตกรรมเกษตรใหม่ๆ และศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติและมรดกทางวัฒนธรรม พร้อมพื้นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และศูนย์รวมการฟื้นฟูสุขภาพ ซึ่งทางทีมผู้สร้างเคลมว่าจะช่วยสร้างงานกว่า 10,000 ตำแหน่งให้กับชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบ ในเรื่องของความยั่งยืนภายในยังมีระบบรีไซเคิลน้ำ ระบบขนส่งสีเขียว และการจัดการขยะของเสียในพื้นที่แบบครบวงจร และการใช้พลังงานหมุนเวียน 100% อันเป็นต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ชนบทที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ว่ากันว่าศูนย์การเกษตรแห่งนี้จะกลายเป็นต้นแบบของการใช้งานพื้นที่ทุรกันดารให้กับทั่วโลก ด้วยระบบจัดการของเสียและเทคโนโลยีการลดคาร์บอนในการผลิตที่ล้ำยุค อีกทั้งยังส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ